ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ชื่อว่าบ้านน้ำใสมีชายหนุ่มชื่อนายแดงผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้านว่าเป็นนักตกปลาที่เก่งกาจแต่ก็มีนิสัยขี้โม้เกินจริงทุกครั้งที่เขาไปตกปลาที่คลองหลังหมู่บ้านเขาจะกลับมาพร้อมเรื่องเล่าที่ฟังแล้ว ต้องขยี้ตาเช่น เมื่อวานฉันตกได้ปลายักษ์ใหญ่เท่ารถมอเตอร์ไซค์หรือปลากระพงที่ฉันจับได้ มันร้องเพลงลูกทุ่งได้ด้วย ชาวบ้านฟังแล้ว ก็ได้แต่หัวเราะและส่ายหัวเพราะรู้ว่าเรื่องของนายแดงเกินครึ่งเป็นเรื่องแต่งแต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็รักเขาเพราะเรื่องเล่าของอเขาทำให้หมู่บ้านมีสีสัน วันหนึ่งนายแดงตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเขามองไปที่คันเบ็ดเก่าๆที่แขวนไว้ข้างฝาแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้แหละ วันนี้ฉันจะจับปลาในตำนานของคลองน้ำใสให้ได้ ปลาในตำนานที่ว่านี้คือปลานิลทองคำซึ่งชาวบ้านเล่าขานกันว่ามันมีเกล็ดสีทองส่องแสงระยิบระยับว่ายน้ำเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์และฉลาดกว่าคน ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยเห็นปลานิลทองคำตัวนี้จริงๆ แต่ทุกคนก็พูดถึงมันเหมือนเป็นเรื่องจริง บางคนบอกว่ามันเป็นปลาที่เทพเจ้าแห่งคลองสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องสมบัติลึกลับบางคนบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าที่ปู่ย่าตายายแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกเด็กๆ ไม่ให้ลงไปเล่นน้ำในคลอง นายแดงไม่สนใจว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่เขาเชื่อว่าเขาคือคนที่เดสตินจะจับปลานิลทองคำตัวนี้ได้เขาเตรียมอุปกรณ์อย่างดี คันเบ็ดไม้ไผ่ที่เขาทำเองเหยื่อที่ทำจากข้าวเหนียวผสมน้ำตาลมะพร้าว และกล่องข้าวที่แม่ทำไว้ให้ข้าวเหนียวไก่ย่างอร่อย จนนายแดงเกือบกินเองก่อนออกจากบ้าน เขายังหยิบหมวกฟางเก่าๆที่พ่อเคยใส่ไปด้วย เพราะเขาเชื่อว่ามันจะนำโชคมาให้เขาสะพายกระเป๋าเป้เดินออกจากบ้าน ด้วยท่าทางมั่นใจมุ่งหน้าไปยังคลองน้ำใสที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ เมื่อถึงริมคลองนายแดงเลือกจุดที่ร่มรื่นใต้ต้นมะพร้าว เขานั่งลงบนโขดหิน ผูกเหยื่อเข้ากับตะขอแล้ว โยนเบ็ดลงไปในน้ำในคลองใสราวกับกระจกสะท้อนแสงแดดยามเช้าจนแสบตานายแดงนั่งรอด้วยใจจดจ่อมองสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆ พร้อมจินตนาการถึงปลานิลทองคำที่เขาจะจับได้เขาเริ่มร้องเพลงลูกทุ่งเบาๆเพื่อเรียกขวัญกำลังใจ โอ้ละหนอ ปลานิลทองคำมาหาพี่หน่อย เขาร้องเพลงง้องแง้งจนนกที่เกาะอยู่บนต้นไม้บินหนีไป ผ่านไป1 ชั่วโมงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนายแดงเริ่มหงุดหงิดเขาเปลี่ยนเหยื่อเป็นหนอนที่ขุดได้จากสวนหลังบ้านแล้ว โยนเบ็ดลงไปใหม่ มาเถอะเจ้าปลานิลทองคำอย่าทำให้พี่ต้องเสียหน้า เขาพูดกับตัวเอง พร้อมจิบน้ำสมุนไพรที่แม่ให้มา น้ำใบเตยผสมน้ำตาลปี๊บอร่อย จนอยากจิบทั้งวัน ทันใดนั้นสายเบ็ดกระตุกแรง นายแดงตื่นเต้นจนเกือบทำกล่องข้าวตกน้ำเขารีบดึงคันเบ็ดขึ้นด้วยพลังทั้งหมด ที่เขามีสายเบ็ดตึงแน่นราวกับมีอะไรหนักๆดึงอยู่ใต้น้ำ นี่มันต้องเป็นปลานิลทองคำแน่ๆ เขาคิดในใจหัวใจเต้นรัวราวกับกลองรำมนะ หลังจากดึงอยู่นานในที่สุดสิ่งที่ติดเบ็ดก็โผล่ขึ้นมาแต่ไม่ใช่ปลานิลทองคำ มันเป็นรองเท้าบูทยางเก่าๆที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ นายแดงมองรองเท้าด้วยสายตาเหม่อลอยก่อนจะหัวเราะออกมาดังๆ ฮ่าฮ่าปลานิลทองคำใส่บูทด้วยเหรอเนี่ยเขาหยิบรองเท้าขึ้นมาดูใกล้ๆแล้วพบว่าข้างในมีก้อนหินติดอยู่ทำให้มันหนักจนเขาคิดว่าเป็นปลาตัวใหญ่ ชาวบ้านที่เดินผ่านมาพอดีเห็นเหตุการณ์นี้ก็หัวเราะกลิ้งนายแดง คราวนี้ได้ปลารองเท้าทองคำหรือเปล่าเพื่อนบ้านชื่อลุงทองแซวนายแดงไม่ยอมแพ้เขาตะโกนกลับว่านี่แค่ของฝากจากปลานิลทองคำมันบอกให้ฉันรออีกหน่อยชาวบ้านยิ่งหัวเราะหนักกว่าเดิมบางคนถึงกับต้องจับท้องเพราะขำจนเจ็บ นายแดงไม่ยอมแพ้เขานั่งลงและโยนเบ็ดลงไปใหม่คราวนี้เขาเปลี่ยนไปใช้เหยื่อพิเศษที่เขาเก็บไว้เป็นลูกชิ้นปิ้งที่เหลือจากเมื่อคืน ถ้าปลานิลทองคำไม่กินข้าวเหนียว มันต้องชอบลูกชิ้นแน่เขาคิดในใจพร้อมนึกถึงกลิ่นหอมๆของลูกชิ้นที่ย่างจนสุกหอม ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงสายเบ็ดกระตุกอีกครั้งคราวนี้นายแดงระวังตัวมากขึ้นเขาค่อยๆดึงสายเบ็ดอย่างช้าๆและใจจดจ่อสิ่งที่โผล่ขึ้นมาคือเต่าตัวน้อยที่คาบลูกชิ้นไว้ในปากเต่าตัวนั้นมองนายแดงด้วยสายตาใสซื่อแล้วเคี้ยวลูกชิ้นต่ออย่างไม่สนใจนายแดงถึงกับอ้าปากค้างเอ๊ะนี่มันเต่าทองคำหรือเปล่าเนี่ย เขาพูดเล่นๆแล้วหัวเราะจนน้ำตาไหลเขาค่อยๆปล่อยเต่ากลับลงน้ำพร้อมโบกมือลาไปกินลูกชิ้นให้อร่อยนะเจ้าเต่า ชาวบ้านที่เริ่มมุงดูมากขึ้นเรื่อยๆต่างพากันขำกลิ้งบางคนถึงกับนั่งลงกับพื้นเพราะขำหนักเกินไป นายแดงคราวหน้าเอาเนื้อปิ้งไปล่อปลานิลทองคำเลยดีกว่าลุงทองตะโกนแซวนายแดงยิ้มกว้างและตอบกลับว่าใจเย็นใจเย็นลุงผมแค่ warming up นายแดงตัดสินใจเปลี่ยนแผนเขาเดินไปที่ร้านของชำในหมู่บ้านและซื้อน้ำปลาหวานมาขวดหนึ่งเขาคิดว่าถ้าปลานิลทองคำเป็นปลาไทย มันต้องชอบน้ำปลาหวานเขากลับมาที่คลองเทน้ำปลาหวานลงไปในน้ำเล็กน้อยเพื่อล่อปลาแล้วโยนเบ็ดลงไปอีกครั้งกลิ่นน้ำปลาหวานฟุ้งไปทั่วบริเวณทำให้นายแดงเองยังหิวขึ้นมา คราวนี้สายเบ็ดกระตุกแรงกว่าทุกครั้ง นายแดงตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรงเขาดึงเบ็ดขึ้นมาด้วยพลังทั้งหมดสิ่งที่โผล่ขึ้นมาคือปลาดุกตัวใหญ่ ที่มีเกล็ดสีน้ำตาลเข้มไม่ใช่สีทองปลาดุกตัวนั้นดูโกรธจัดมันกระโดดออกจากน้ำและตบหน้านายแดงด้วยหาง ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ระเบิดหัวเราะออกมาดังลั่นนายแดงล้มลงไปนั่งในโคลนมองปลาดุกที่ว่ายหนีไปด้วยสายตางงๆนี่มันไม่ใช่ปลานิลทองคำแต่มันตบเก่งเหมือนนักมวยนายแดงพูดพร้อมหัวเราะ เขายกมือปาดโคลนออกจากหน้าแล้วหันไปพูดกับชาวบ้านว่าไม่เป็นไรวันนี้แค่ซ้อม พรุ่งนี้ฉันจะจับปลานิลทองคำมาให้ดูชาวบ้านพยักหน้าด้วยรอยยิ้มพวกเขารู้ว่านายแดงไม่มีวันยอมแพ้ หลังจากนั้นนายแดงตัดสินใจเปลี่ยนกลยุทธ์อีกครั้งเขานึกถึงคำพูดของยายสมศรีแกนนำหมู่บ้านที่เล่าให้ฟังว่าปลานิลทองคำจะปรากฏตัวเมื่อมีคนร้องเพลงกล่อมมันนายแดงไม่แน่ใจว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่าอีกเรื่องของยายแต่เขาก็ตัดสินใจลองดูเขานั่งลงริมคลองคว้าใบมะพร้าวมาทำเป็นเครื่องดนตรีชั่วคราวแล้วเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็กที่แม่เคยร้องให้เขาฟังสมัยเด็กๆจันเอ๋จันเจ้าขอข้าวขอแกงเขาร้องไปตีใบมะพร้าวไปหวังว่าปลานิลทองคำจะได้ยินและว่ายมาหา ชาวบ้านที่ยังอยู่แถวนั้นเริ่มมุงดูมากขึ้นบางคนถึงกับหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนายแดงร้องเพลงกล่อมปลาเด็กๆในหมู่บ้านวิ่งมาร่วมวงบางคนเอาใบไม้มาเป่าเป็นเครื่องดนตรีตามนายแดงกลายเป็นวงดนตรีริมคลองที่ครึกครื้นสุดๆแต่ปลานิลทองคำ ก็ยังไม่โผล่มาสักตัว ในที่สุดหลังจากร้องเพลงจนคอแห้งนายแดงตัดสินใจโยนเบ็ดครั้งสุดท้ายของวันเขาใช้เหยื่อที่ผสมทุกอย่างที่เขามี ข้าวเหนียวน้ำปลาหวานลูกชิ้นและหนอนเขาโยนเบ็ดลงไปแล้วนั่งรอด้วยความหวังสายลมพัดเบาๆใบไม้รอบคลองไหวเล็กน้อยนายแดงรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ทันใดนั้นสายเบ็ดกระตุกแรงที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอ นายแดงลุกขึ้นยืนดึงเบ็ดด้วยพลังทั้งหมดสายเบ็ดตึงแน่นจนคันเบ็ดไม้ไผ่โค้งงอราวกับจะหักชาวบ้านที่มุงดูอยู่เงียบลงต่างลุ้นตามด้วยความตื่นเต้นได้แล้วได้แน่ลุงทองตะโกน หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำคือตาข่ายเก่าๆที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำและใบไม้ นายแดงมองตาข่ายด้วยความผิดหวังแต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างติดอยู่ในตาข่ายมันเป็นเกล็ดปลาสีทองที่ส่องแสงระยิบระยับเมื่อกระทบแสงแดดชาวบ้านตะลึงอ้าปากค้างนี่มันเกล็ดของปลานิลทองคำจริงๆหรือเปล่าเด็กคนหนึ่งตะโกน นายแดงหยิบเกล็ดขึ้นมาดูอย่างระมัดระวังมันสวยงามราวกับอัญมณีเขายิ้มกว้างแล้วพูดว่าเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าปลานิลทองคำมีจริง มันทิ้งเกล็ดไว้ให้ฉันเป็นของขวัญชาวบ้านบางคนหัวเราะบางคนปรบมือบางคนยังคงสงสัยว่านี่อาจเป็นแค่เกล็ดของปลาธรรมดาที่สะท้อนแสงสวยๆวันนั้นนายแดงกลับบ้านด้วยรอยยิ้มเขาไม่ได้ปลานิลทองคำตัวเป็นๆแต่เขาได้เกล็ดสีทองและเรื่องเล่าที่จะทำให้หมู่บ้านหัวเราะไปอีกหลายวันเขาเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังที่บ้านแม่ของเขาหัวเราะจนน้ำตาไหลและบอกว่าแดงเอ๋ยถ้าปลานิลทองคำมีจริง มันคงหนีไปหัวเราะนายที่ไหนสักแห่งแล้วนายแดงยิ้มกว้างและตอบว่าไม่เป็นไรแม่อย่างน้อยผมก็ตกได้ความสนุก ตั้งแต่วันนั้นชื่อเสียงของนายแดงในฐานะนักตกปลาขี้โม้ก็ยิ่งโด่งดังขึ้นชาวบ้านทุกคนรักเขาเพราะเขาไม่เคยทำให้วันของพวกเขาน่าเบื่อเลยทุกครั้งที่นายแดงไปตกปลาชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ริมคลองไม่ใช่เพื่อดูปลานิลทองคำแต่เพื่อรอดูว่านายแดงจะเจออะไรแปลกๆอีกและนายแดงก็ไม่เคยทำให้พวกเขาผิดหวัง หลายเดือนต่อมานายแดงยังคงออกไปตกปลาที่คลองน้ำใสทุกวันเขายังคงพูดถึงปลานิลทองคำและยังคงเจอของแปลกๆอย่างกะลามะพร้าวล้อรถจักรยานและครั้งหนึ่งถึงกับเป็นกางเกงในเก่าๆแต่ทุกครั้งเขาจะหัวเราะและเล่าเรื่องราวเหล่านี้ด้วยความสนุกสนานชาวบ้านเริ่มเรียกเขาว่านายแดงตกอะไรก็ได้ยกเว้นปลาแต่สำหรับนายแดงการตกปลาคือการผจญภัยและทุกครั้งที่เขาโยนเบ็ดลงน้ำเขารู้ว่าเขาจะได้อะไรบางอย่างกลับมาเสมอไม่ว่าจะเป็นปลารองเท้าหรือเสียงหัวเราะ และนี่คือเรื่องราวของนายแดงนักตกปลาที่อาจจะไม่เคยจับปลานิลทองคำได้จริงๆแต่เขาจับหัวใจของชาวบ้านน้ำใสได้ทั้งหมู่บ้าน